เรื่องราวของชายหนุ่มชาวอังกฤษสุดซวยมาเที่ยวฝรั่งเศส แต่โดนปล้นต้องโบกรถเพื่อขอติดรถเดินทางไปด้วย แต่ไม่มีคันใดให้ยอมขึ้นไปด้วย แต่สุดท้ายต้องซวยซ้ำมาเจอครอบครัวโรคจิตให้ติดรถไปแต่เขาไม่รู้ว่าต่อจากนี้เขาจะต้องเจอกับอะไรที่สุดอันตราย ฉากต้นเรื่องมีใครคนหนึ่งกำลังเก็บศพเตรียมที่จะฝังอยู่ ตัดภาพต่อมาชายคนหนึ่งมีนามว่าแจ็คกำลังโบกรถเพื่อขอเดินทางไปด้วย ตัดภาพมาที่ป้ายเตือนข้างทางเป็นภาษาฝรั่งเศสบอกว่าอันตรายอย่ารับคนแปลกหน้าขึ้นรถ คันแล้วคันเล่าที่ชับผ่านแจ็คไปไม่มีคันไหนยอมจอดให้เขาขึ้นเลย จากนั้นแจ็คก็เดินมาตามทางเรื่อยๆ และมีรถกระบะคันหนึ่งขนซากสัตว์ป่า ขับผ่านเขาไปและตอนนี้เขาก็ได้เดินมาถึงสี่แยกของถนน เขาเดินต่อมาเรื่อยๆ จนเห็นมีรถคันหนึ่งขับและเห็นคนทะเลาะกันในรถจนมาหยุดจอดตรงข้างทางแจ็คเลยวิ่งไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ทะเลาะกับผู้ชายในรถแล้วสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ขับรถทิ้งผู้หญิงไว้เฉยเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นางชื่อว่าเวโรนิก้า นางเป็นคนฝรั่งเศสที่พูดอังกฤษได้ ซึ่งทั้งสองก็ได้คุยกัน แจ็คเลยบอกเวโรนิก้าว่าเขาโดนดักปล้นระหว่างทาง ไม่มีเงินไม่มีโทรศัพท์ แต่ยังดีที่พาสปอร์ตยังมีติดตัวอยู่ ส่วนเวโรนิก้าก็ได้บอกให้แจ็คฟังว่าเขากำลังจะย้ายไปอยู่เมืองอื่น นางอยู่ตัวคนเดียว เพราะตอนนี้พ่อกับแม่ของนางได้ตายไปหมดแล้ว ต่อมาทั้งสองก็ได้ไปพักกันในป่าก่อน ระหว่างนั่งผิงไฟอยู่นั้นเวโรนิก้าก็ได้เอาสมุดเล่มหนึ่งมาให้แจ็คดู และบอกว่าเขากำลังฝึกเขียนลายเซ็นอยู่ คือนางจะสื่ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันคนอารมณ์ชวนคุยมั้งคะ เช้าวันต่อมาแจ็คตื่นขึ้นมาไม่เห็นเวโรนิก้า แจ็คเลยเดินไปหาที่ทะเลสาบได้เห็นเวโรนิก้าเล่นน้ำในทะเลสาบ นางเลยชวนแจ็คลงมาเล่นด้วยกันให้สบายตัวฮั่นแน่แต่ไม่มีอะไรนะคะ ทั้งสองอาบน้ำจนสดชื่นเสร็จก็เดินทางต่อและโบกรถระหว่างทางไปเรื่อยๆ จนมีรถสีเหลืองอ๋อยคันหนึ่งมาจอดให้พวกเขาขึ้นไปด้วย เป็นชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่ยอมให้ทั้งสองติดรถเดินทางไปด้วย แต่ดูท่าทีของเวโรนิก้าไม่ค่อยจะไว้ใจชายชาวฝรั่งเศสคนนี้เท่าไหร่ ท้ายที่สุดแล้วเวโรนิก้าก็ต้องจำใจยอมขึ้นรถไปกับแจ็ค และเขาได้ชวนให้ทั้งสองไปพักที่บ้านเขาก่อน ซึ่งแจ็คก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ซึ่งขณะนั่งอยู่ในรถเวโรนิก้าก็ดูเหมือนกลัวกลัวชายฝรั่งเศสคนนี้ที่มองสบตามาจากกระจกหลัง ชายฝรั่งเศสคนนี้มีชื่อว่ากรีซาร์ด จากนั้นกรีซาร์ดได้ขับรถพาพวกเขามาพักที่บ้านใหญ่หรูหราหมาเห่าใช้ได้เลยนะเนี่ย เมียของกรีซาร์ดมีนามว่าแมรี่เธอออกมาต้อนรับ แมรี่ได้พาแจ็คไปยังห้องพัก ส่วนเวโรนิก้าทางด้านกรีซาร์ดก็ได้พาไปพักยังอีกห้องหนึ่ง ตัดมาที่ห้องที่แจ็คพักเขาดูท่าทางเหนื่อยมาก เลยล้มตัวลงนอนหลับพักก่อน ต่อมาช่วงค่ำแจ็คได้ตื่นขึ้นมาและสังเกตเห็นมีกล่องเป็นชื่อของกรีซาร์ด ด้วยความสอดรู้เลยแอบเปิดดูในกล่อง ก็เห็นรูปเด็กผู้หญิงและเด็กชายอยู่ในกล่องนี่คงอาจจะเป็นลูกชายลูกสาวของกรีซาร์ดกับแมรี่ แต่แจ็คก็สงสัยอยู่ว่าทำไมไม่เห็นพวกเขาอยู่ในบ้านนี้เลย ต่อมาทั้งสี่ก็ได้มาร่วมทานอาหารค่ำกัน หลังจากกินอาหารค่ำอิ่มแล้วเวโรนิก้าก็ออกมาดูดบุหรี่ ซึ่งแจ็คก็ตามออกมานั่งคุยด้วย เวโรนิก้าเล่าให้ฟังว่าเธอเคยมีน้องชายแต่ตอนนี้เขาได้ตายไปแล้วจากอุบัติเหตุรถไถทับน้องของนางตาย ตอนเล่นซ่อนแอบกัน ต่อมาแจ็คก็ได้มานั่งคุยกับกรีซาร์แจ็คบอกกับกรีซาร์ว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะเดินทางออกจากที่นี่ และบอกว่าเวโรนิก้าเธอกำลังย้ายไปอยู่เมืองอื่น เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่อีกอย่างที่แจ็คคันปากอดสงสัยไม่ได้ เลยถามถึงลูกกรีซาร์แต่กรีซาร์บอกว่าเขาไม่มีลูก ทำให้แจ็คยิ่งแคลงใจสงสัยเข้าไปอีกกับรูปเด็กๆ ที่ก่อนหน้านี้แจ็คได้แอบเอามาดูจากกล่องของกรีซาร์แล้วเด็กพวกนั้นเป็นใครกันแน่ เช้าวันต่อมาแจ็คตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแล้วไปหาเวโรนิก้าที่ห้อง แต่เขาไม่เจอเวโรนิก้า ทันใดนั้นกรีซาร์ก็โผล่ออกมาพร้อมกับถือค้อนอยู่ในมือกรีซาร์บอกว่าเขาเพิ่งไปซ่อมประตูมา และบอกว่าเวโรนิก้ารู้สึกไม่สบายเธอเลยรีบเดินทางออกไปแล้ว ทำให้ยิ่งน่าสงสัย แจ็คเลยรีบออกไปเพื่อจะตามหาเวโรนิก้า ส่วนกรีซาร์ก็วิ่งตามลงมา และบอกกับแจ็คว่าเวโรนิก้าทิ้งโน้ตข้อความเขียนฝากไว้ จึงทำให้แจ็คเริ่มเชื่อคำพูดของกรีซาร์ดูท่าทางตาแจ็คมันน่าจะชอบเวโรนิก้าแน่ๆค่ะ ต่อมาแจ็คก็ได้เดินออกมาอย่างเซ็งๆ แต่ทันใดนั้นแจ็คก็รู้สึกเอะใจเลยหยิบเอากระดาษที่เวโรนิก้าให้ดูตอนอยู่ในป่าเธอบอกว่าเธอกำลังหัดเขียนลายเซ็น แจ็คเลยเอามาเทียบดูกับโน้ตข้อความที่กรีซัสอ้างว่าเวโรนิก้าเธอเขียนฝากข้อความไว้นั้น มาเทียบดูว่าลายมือเดียวกันหรือไม่ เมื่อเทียบดูทำให้รู้ว่าลายมือไม่ตรงกัน นั่นแปลว่ากรีซัสโกหก ทันใดนั้นก็มีคนมาฟาดหัวแจ็คจนสลบ ตัดภาพต่อมาตอนนี้แจ็คโดนมัดใส่บนหลังรถกระบะที่เต็มไปด้วยซากสัตว์ป่าที่ถูกล่ามา แฟลชแบ็กย้อนกลับไปต้นเรื่องก็จะทำให้เรารู้ว่าเป็นรถกระบะคันเดียวกันที่เคยขับผ่านแจ็คไปตอนโบกรถนั่นเอง ตัดภาพต่อมาตอนนี้แจ็คถูกพาตัวมาที่กระท่อมของชายแก่คนหนึ่ง ชายแก่มีชื่อว่าเดล่าดูสภาพกระท่อมแล้วน่าจะเป็นแนวเปิดพิสดารค่ะ มีแต่พวกซากสัตว์ป่าที่หามาได้ จากนั้นชายแก่เดล่าก็ได้ทำซุปหมามาให้แจ็คกิน แต่แจ็คไม่ยอมแดกเลยถุยใส่ตาแก่เดล่า ตาแก่โรคจิตเดล่าเริ่มไม่สบอารมณ์ เลยหยิบกรรไกรมาเพื่อที่จะตัดนิ้วตีนแจ็ค สุดท้ายแจ็คก็ยอมที่จะกินซุปหมา จากนั้นแจ็คก็ถูกตาแก่เดล่าโรคจิตบังคับให้แดกซุปหมาและถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย ต่อมาตาแก่เดล่าก็ได้แบกแจ็คไปขึ้นกระบะจากนั้นก็จะทำการฉีดยาสลบใส่แจ็ค แต่ทันใดนั้นตาแก่เดล่าเห็นควันขโมงมาจากกระท่อมของตัวเองชิบหายค่ะ ดันตั้งหม้อซุปหมาเปิดไฟทิ้งไว้ต้องรีบวิ่งเข้าไปดับไฟก่อน ซึ่งทำให้แจ็คสบโอกาสคว้าตะปูแหลมที่ผู้กำกับวางเอาไว้มาเจาะเทปมัดมือแล้ววิ่งหนีออกมาได้ พอตาแก่เดล่ากลับมาที่รถก็ไม่เจอแจ็คแล้วค่ะ ตัดภาพต่อมาแจ็คมันไม่ได้หนีไปไหนค่ะ แต่ย้อนกลับมาที่บ้านของกรีซาร์กับแมรี่ที่กำลังจะออกจากบ้านไปทำธุระข้างนอกทำให้แจ็คสบโอกาสเข้าไปช่วยเวโรนิก้าที่ถูกมัดขังเอาไว้ ว่าแล้วอีตาแจ็คมันติดหนีหลงเวโรนิก้าเข้าแล้วถึงต้องกลับมาช่วย ขณะที่กำลังจะหนีออกมานั้น แมรี่กับกรีซาร์ก็กลับมาพอดี ส่วนทั้งสองก็วิ่งหนีออกมาได้ทันพอดี พร้อมกับเอาค้อนและปืนลูกซองถือวิ่งไปด้วย แมรี่กับกรีซาร์กลับขึ้นมารู้ตัวว่าทั้งสองกำลังวิ่งหนีออกไปแล้ว ทั้งสองรีบวิ่งไปขึ้นรถและขับไล่ตามเวโรนิก้ากับแจ็คไปที่ฟาร์ม อย่างกับเล่นไล่จับค่ะ เวโรนิก้ากับแจ็ควิ่งวนรอบกองฟาง ส่วนกรีซาร์กับแมรี่ก็ขับวนตาม อืมกูจะขำหรือระทึกดีปรับอารมณ์ไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายแล้วแจ็คก็ได้เอาปืนลูกซองยิงขู่แล้วทั้งสองสับตีนหนีวิ่งเข้าป่า ทำให้กรีซาร์กับแมรี่ไม่กล้าตามค่ะ ต่อมาทั้งสองก็ได้มาหลบยังโรงรถแห่งหนึ่ง แต่ดันเป็นโรงรถของตาแก่โรคจิตเดล่า ซึ่งมาตามหาอยู่พอดี ทันใดนั้นเวโรนิก้าก็โผล่ออกมาเผชิญหน้ากับตาแก่เดล่าพร้อมถือปืนขู่ ขณะที่ตาแก่เดล่ากำลังเจรจาอยู่นั้น เวโรนิก้าก็ค่อยๆถอยหนี แต่ทันใดนั้นอีหาเอ้ยถอยไปดันมูบตกไปอีกชั้น ทันใดนั้นแจ็คก็คว้าปืนที่ตกอยู่มาจ่อที่ตาแก่เดล่า แล้วตาแก่ก็ค่อยๆถอยหนีแต่ชิบหายค่ะ ตาแก่เดล่าสะดุดขาตัวเองล้มหงายหลังไปเสียบกับเหล็กแหลมตายหาเฉย ต่อมาเวโรนิก้าก็รีบเอาเต็นท์มาคุมแจ็คเพื่อซ่อนตัว จากนั้นเวโรนิก้าไม่รู้ว่านางคิดอะไรอยู่หยิบมีดขึ้นมาแล้วแทงซ้ำไปที่ศพตาแก่เดล่าอีกครั้ง ต่อมาเวโรนิก้าเธอก็ไปแอบซ่อน พอกรีซาร์กับแมรี่มาถึงเวโรนิก้าเธอก็เผยตัวออกมา พร้อมเอ่ยเรียกกรีซาร์ว่าพ่อ กับภาพที่กรีซาร์มองจินตนาการภาพมาที่เวโรนิก้าในวัยเด็ก อ้าวหักมุมสงานอีดอก ตัดภาพมาที่รถกรีซาร์กับแมรี่พาลูกตัวเองกลับบ้าน ตอนนี้ก็ทำให้เรารู้แล้วว่า กรีซาร์และแมรี่ พวกเขาเป็นพ่อแม่ของเวโรนิก้านั่นเอง ตัดภาพ flashback ย้อนมาเวโรนิก้าเคยเล่าให้แจ็คฟังว่า น้องชายของนางเจออุบัติเหตุรถไถทับตาย แต่แท้ที่จริงแล้วเวโรนิก้านั่นเองที่เป็นคนฆ่าน้องชายตัวเอง และภาพย้อนกลับไปต้นเรื่องที่มีคนกำลังฝังศพนั้น ก็เป็นฝีมือของเวโรนิก้าที่ฆ่าคนตามลายทาง แล้วพ่อของนางก็ไปตามเก็บกวาดหลักฐาน คือนางเป็นฆาตกรต่อเนื่องค่ะ และพ่อนางไม่อยากให้นางติดคุก และขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้มีคนเป็นเหยื่อเวโรนิก้าและตายเพิ่มอีกค่ะ ตัดภาพมาปัจจุบัน ตอนนี้แจ็คฟื้นแล้ว และก็โผล่มาขวางรถพร้อมจ่อปืนเพื่อที่จะช่วยเหลือเวโรนิก้า ขู่ให้แมรี่กับกริซัสลงมา และเวโรนิก้าก็ได้มัดทั้งสองไว้ด้วย จังหวะนั้นเองแมรี่พยายามบอกความจริงกับแจ็คว่าเวโรนิก้าเป็นบุคคลอันตราย ทันใดนั้นเวโรนิก้าเธอก็คว้าปืนมากระแทกใส่แม่ตัวเองจนสลบ จากนั้นก็ใช้เทปมาพันปิดปากพ่อตัวเองไม่ให้พูดมาก จากนั้นทั้งสองก็ปล่อยให้แมรี่กับกรีซาร์โดนมัดไว้แบบนั้น แล้วทั้งสองก็ขับรถออกมา และดีใจที่หนีออกมาได้ แต่แจ็คหารู้ไม่ว่าเวโรนิก้าเธอเป็นฆาตกรต่อเนื่องสุดอันตราย เวโรนิก้าทำท่าหยิบมีดใต้รถทำให้รู้เลยว่าแจ็คคือเหยื่อรายต่อไป สรุปคือเวโรนิก้านางเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และป้ายเตือนห้ามให้คนแปลกหน้าขึ้นรถนั้นก็เป็นป้ายที่กรีซาร์พ่อของนางทำเตือนนักเดินทางที่ผ่านมาแถวนี้ค่ะ เพราะนางชอบมาดักฆ่าคน ตอนที่เวโรนิก้าเจอแจ็คระหว่างทางตอนนั้น คือนางกำลังจะหนีออกจากบ้านค่ะเพื่อไปหาเหยื่อฆ่ารายใหม่ๆ แล้วระหว่างทางที่เวโรนิก้ากำลังเดินทางต่อนั้น กรีซาร์พ่อของนางขับรถมาตามหาเจอพอดี ที่ตอนต้นเรื่องนางไม่อยากขึ้นรถก็เพราะแบบนี้ คือพ่อแม่ของนางพยายามขังเธอไว้เพื่อไม่ให้ไปดักฆ่าใคร และในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ลูกสาวเองติดคุกด้วยนั่นเอง ส่วนตาแก่เดล่าคือกริซัสจ้างมาให้นำตัวแจ็คไปส่งที่ท่าเรือ คืออาจจะอยากให้แจ็คอยู่ห่างจากบุคคลอันตรายจากเวโรนิก้ามั้งคะ คือหนังเรื่องนี้ส่วนตัวดิฉันคิดว่าแม่งสับขาหลอกคนดูสุดๆค่ะ หักมุมชิบหายเลยค่ะ แล้วอีตาแจ็คก็โง่จนจบเรื่อง ไม่รู้เลยว่าเวโรนิก้าที่หนีไปด้วยคือฆาตกรต่อเนื่อง และก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไป แจ็คมันติดหนีเวโรนิก้านั่นเองค่ะ